กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนาย Bon Ball แชนแนลกับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอเคป่ะ ฮัลโหล guys โยสวัสดีชาวร้อนในนะครับ อยู่กับผม Bon Ball นะครับ วันนี้อยู่กับเรือ RENHAI CN Type 055 เป็นไงครับ ความหล่อเท่ของเขายืดยาวมากกว่าเดิมนะฮะ ใหญ่แล้วก็ยาวมากกว่าเดิมนะครับ น่าจะถูกใจใครหลายคน นะ น่าจะถูกใจใจเกเร เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> อ่ะ โอเคมาอธิบายคุณลักษณะนะครับของเรือยุทโธปกรณ์นะครับจรวดเหมือนเดิมครับ 2 ปุ่มกดนะครับ หน้าหลังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปืน main gun 1กระบอกนะครับนะ ปืนระเบิด 3 ชุดนะครับ เหมือนอยู่ที่เดิมหมดเลย ไม่ได้มีเปลี่ยนที่นะครับนะ เหมือนเรือมันแค่ยืดขึ้นนะครับ แค่นั้นเองน้องๆนะครับ แล้วก็ AA 5 ป้อมนะครับ มีข้างหน้า 1 นะครับ นะ ข้างหลัง 4 นะครับ รวมเป็น 5 นะครับ แล้วก็มี AA แยก อีก 1 AA อยู่ตรงนี้นะครับ นะ จริงๆ ตรงนี้มันต้องไปอยู่ข้างหน้าปะวะ <laughs> แปลกว่ะ ตรงนี้มันต้องอยู่รวมกัน 5 ป้อมปะวะ แล้วข้างหน้า 1 นะครับ นะ แล้วก็ AA Type 1130 นะครับ AA นะรีนะ รีมาใหม่ damage ก็รู้สึกเหมือนจะเยอะขึ้นนะฮะ หรือเปล่าผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับเพราะเขาไม่ได้ค่อยได้ใช้นะครับนะ แต่ก็น่าจะโหดขึ้นแหละนะครับ เพราะ remodel มาแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือ ทั้งหมดที่มันเปลี่ยนใหม่นะครับ กับโมเดล CN Type 055 RENHAI นะครับ ไปดูกันว่าพี่แกจะโหดขึ้นไหมนะครับนะ จะโหดขึ้นหรือเปล่า เอาว่าเดี๋ยวผมไปติดอาวุธที่มันคิดว่าน่าจะโหดแล้วกัน ไปกัน โอเคอยู่ใน map กันแล้วนะครับ map นี้นะครับอยู่ไกลมากเราเกิดฝั่งซ้ายนะฝั่ง3ลำนะครับ ฝั่งขวาเป็นฝั่ง2ลำนะครับฝั่งขวาจะถึงกันเร็วกว่าฝั่งซ้ายนะครับนะอันนี้ผมวิเคราะห์ขาดแล้วนะครับ ฝั่งขวานะครับจะถึงกันเร็วกว่าฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายจะเจอกันยากกว่านะครับ แต่จะไม่มีอะไรกั้นตรงนี้นะครับ สามารถเห็นกันได้เลยนะถ้าเครื่องบินมา spot ปุ๊บนะครับ3ลำฝั่งนี้จะมีสิทธิ์โดนก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องเล่นดีๆนะครับนะโอเค ฝั่งนู้นนะครับป่ะเดี๋ยวเรา spot ก่อน นะครับก็จะกองฝั่งนี้2ลำนะฝั่งนู้น3ลำนะครับก็เอาง่ายๆว่า3เจอ2นะครับนะที่เขาจัดทีมมานะครับเรามาดูกันว่าจะรอดไหมเป็นไงสวยไหมภูเขา โอเค ฝั่งนี้เรือบรรทุกเครื่องบินหมดเลย นะครับเราเดินเครื่องไปครับอันนี้ติดเหมือนเล่นจริงทุกอย่างนะครับนะเหมือนเล่นจริงเลย นะครับส่วนฝั่งเขานะครับจะมีบอท นะครับ058ด้วยมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวดู058ก่อนได้ปะ รัตตี้อีกแล้ว เอเคอร์อยู่ไหนเอเคอร์นี่เอเคอร์ ไอ้เครื่องอยู่ไหนวะไอ้เครื่องอยู่นู่น เลี้ยวยากรู้สึก RENHAI จะเลี้ยวยากเหมือนเดิมนะครับ มันไม่เลี้ยวง่ายเหมือนแต่ก่อนเลย เราค่อยยิงกันแล้วกันนะ เราขอไป ดูฝั่ง เรือใหม่ก่อนแล้วกันโอเค รอด้วยรอด้วยเรือใหม่มีคลื่นนะครับมีคลื่นนะ เตรียมตัวนะฮะเรือบางลำนี่ขี่กันได้เลยผมนี่ไงเห็นไหมดูคลื่นมันจมครับได้ขี่ yamato แน่ๆคอยดูนะครับเพื่อนๆนะขนาดตรงนี้ยังมีคลื่นเลย โอเคเดี๋ยวสักพักนึงผ่านประมาณสัก4 นาทีคลื่นก็จะสงบลงนะครับนะ อ่ะมาดูกันครับสำหรับเจ้าเรือ Type 058นะครับ มี AA ทั้งหมดนะครับ5ป้อมนะครับ นะ AA ทั้งหมด5ป้อมนะครับ ปืน เรียวกันไฟฟ้านะครับของจีน1ป้อม นะครับนะที่เห็นนะโอเคยิงกันไปแล้ว เอ๊มี auto gun ด้วยเหรอ ขอดูใกล้ๆหน่อย ทำไม AA อ๋อเขาป้องกันจรวดหรือเปล่า หรือว่าเขายิงวะ ดูครับ รอด้วยสิ นายรอฉันด้วยฉันเป็นคู่นายนะ ครับ อันนี้ไม่ได้รีวิว058หรือ054เนี่ย 055เนี่ย อันนี้ข้างหลัง4ป้อมนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ AA เป็น3ป้อม auto gun 2นะครับ เป็น auto gun 2ป้อม AA 3ป้อมครับเพื่อนๆนะครับ auto gun 2 AA 3นะครับ นะแล้วก็ปืนเรียวกันไฟฟ้านะครับ นะเท่าที่ดูก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราหักหัวเรือเขากลับไปสู้รบก่อน อยากเห็นคุณยิงนะครับ คุณยิงให้ดูหน่อย นะฮะนี่ไงข้างหน้า AA 1นะครับแล้วก็ปืนเรียวกันไฟฟ้า นะครับประมาณนี้ แต่วิ่งไม่เท่าเราว่ะ โอ้มันก็เท่อยู่นะ เหมือนซัมวอลเลย <laughs> โอเคมีแนวเฉียงนะทำให้รู้สึกว่าน่าจะ โจมตีได้ยากนะครับ ในจุดแผนที่เขาจะเล็กมากเหมือนซัมวอลเลยนะครับจุดเล็กๆจุดเล็กๆเดี๋ยวเราบังคับเขาให้เขาไป ยิงสู้กับศัตรูก่อน กลายว่าผมไม่รีวิว RENHAI ละ RENHAI เหมือนเดิมนะครับโหดเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราให้เขา ไปเจอศัตรูหน่อยดีกว่า เอาเป็นว่าคุ้มอิ่มเลยแล้วกันนะสำหรับ การรีวิววันนี้ก็คือ2ลำไปเลยมีจอดด้วยเว้ย มันมีจอดเว้ย ดูหน้ากันชัดๆนะครับ เป็นไงครับ เนี่ยเรียวกันไฟฟ้า นะครับ ปืน AA 3กระบอก auto gun 2เหมือนซัมวอลเลย แล้วทำไมจรวดให้มากี่ burst เนี่ยอยากรู้ว่าจรวดให้มากี่ burst แล้วเองจะไปไหนแล้วเองก็ไปอยู่กับพี่กันดิแล้ว10 นาทีแล้วเองยังไม่ยิงกันเลยเนี่ย เอ็งไม่คิดจะยิงเขาบ้างเหรอเนี่ย ฮะ ไอ้ซัมวอลจีน เฮ้ยยิงเขาบ้างดียิงสั่นสะท้านเลยฮะ โอ้โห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 เข้าขนาดนี้เข้าขนาดนี้ เฮ้ย อ่ะเดี๋ยววัวไปแล้ววัวไม่รอลื้อแล้ว มารอลุ้นเรื่องจรวดอีกทีนะครับผมว่าจรวดไม่3ก็4นะครับ น่าจะเยอะกว่าซัมวอลหน่อยเพราะงั้น เดี๋ยวด้อยค่านะครับสู้ซัมวอลไม่ได้ อ่ะ อีก5นาทีที่เหลือผมรีวิวเป็น RENHAI เลยแล้วกันนะ สำหรับเอเคอร์เขาก็คงจะไม่ยิงใครครับนะใจบุญสุนทาน นะครับเดี๋ยวผมไล่จากฝั่งขวาก่อนเลย5ลำจะ5นาทีจะจบไหมเนี่ย ยิงยังยิงเขายัง ยิงยัง เฮ้ยมันจะเริ่มบุกแล้วมันจะเริ่มบุกแล้วเว้ย โอเคเดี๋ยวเราจัดนี่เวลิเคียเวลิเคียฮะ เวลิเคียเวลิเคียฮะ เวลิเคียฮะไปไหนล่ะ โอ้โหมันแอบหลังเกาะ มันเล่นเหมือนคนเลยฮะ เล่นเหมือนคนเหรอพี่เขาปรับเอฟเฟกต์ไอ้นี่รู้เปล่าโมนาดวะยิงเป็นปืนระเบิดเลย ยิงเป็นปืนระเบิดเลยอะแล้วก็ DF7 ปรับ damage ขึ้นนะครับนะเห็นไหมครับเป็น19,900 กว่านะครับทำให้โหดขึ้นเยอะกว่าเดิมเลยครับสำหรับลูกรักผม นะ โอเคได้เวลาแล้ว เดี๋ยวเราไถทีละลำเลยนะ อีก4นาทีที่เหลือไถใครได้บ้างวะเนี่ย ไถลำนู้นก่อน ลำนู้นใคร อย่าหนีนะอย่าหนีนะ โอ้โหหนีอีก หนีก็หนีวะ น่าจะกลับมาหาผมแหละ เอ็กเคอร์ไหนยิงให้เราดูหน่อยสิ อ้าวมาไปที่กะละอ้าวยิงอะไรของอัววะเนี่ย อ๋อปืนไซโค้งนะครับ โอ้ยโหดเหมือนเดิมเลยอะ ไม่ต้องมีนี่ก็ได้มั้งติดแค่นี้ก็พอแล้ว A22 เนี่ย แตกหมดแล้ว โหดเกิน อุยานอฟ จมอุยานอฟก่อนก็ได้ มาดูกันว่าเขาจะปล่อยจรวดกี่ลูก คือเขาไม่ปล่อยจรวดเหรอวะ เฮ้ยยิงไปแล้ว เมื่อกี้ลูกนึง ปล่อยจรวดแค่ลูกเดียวเองเหรอ ผมเห็นเขาปล่อยจรวดลูกเดียวครับ ช่างมันเถอะผมไม่รอรีวิวตอนที่มันออกมาเลยแล้วกัน นะ ดีกว่านะ อ่ะเหลือลำหนึ่งแล้วอ่ะคราวนี้ปัญหาแล้ว อยู่ไหน ปัญหาบอทหายครับฮอก็ไม่มี สปอตก็ไม่ได้เศร้า เออสปอตกันอยู่นู่นนะ อยู่ไหนวะโอ้โหไปทำอะไรตรงนู้นน่ะ ภูเขานี่ก็เกะกะเหลือเกินไม่แจ้งเตือนเลยว่าชนไม่ชน น่าจะเฉพาะเรือบรรทุกเครื่องบินแน่เลย นะเดี๋ยวค่อยจัดการเรือบรรทุกเครื่องบินอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้เพื่อนๆดูให้จบก่อน โอเคเหมาะกับการ ทำร้ายมากไอ้น้อง ยัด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  เรียบร้อยจบไปครับ นะ สำหรับรีวิว RENHAI บวก CN Type 058 นะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ด้วยสำหรับเรือลำนี้แล้วก็ช่องผมนะครับนะ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เที่ยงคืนแล้วผมไปนอนก่อน ไงเดี๋ยวลงคลิปไว้ให้เลยแล้วกันนะสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวร้อนในไปละโชคดีเจอปืน